สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผมจะมาเปลี่ยน ตู้คอยล์เย็นของรถวีโก้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าขั้นตอนมันจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการรื้อคอนโซลกันนะครับเดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูไปเรื่อยๆนะครับ หน้าปัดกลางนี้เราสามารถดึงออกได้เลยนะครับ นี่นะครับ เราก็จะเจอน็อตนะครับ ตัวนี้ดึงออกได้เลยนะครับใช้ความระมัดระวังนิดนึงนะครับมันจะไม่มีน็อตนะครับเป็นกิ๊บล็อกเฉยๆนี่นะครับเดี๋ยวเราไล่ถอดน็อตเดี๋ยวถ่ายให้ดูเป็นระยะนะครับ หลังจากเราถอดตัวนี้ออกแล้วนะครับ ในส่วนของตัวปรับอุณหภูมินะครับเราก็ คาไว้อย่างนี้ก่อนนะครับเพราะว่าเรา ค้างไว้ตรงนี้ก่อนนะครับตอนนี้เราจะไล่ถอดน็อต ทีละตัวเลยนะครับ ออกมาแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะไล่ถอดปลั๊กของเครื่องเสียงออกนะครับ เอาเครื่องเสียงออกไปแล้วนะครับเราก็ไล่ถอดน็อตเลยนะครับ นี่เป็นน็อตที่ยึดคอนโซลอยู่นะครับ ต้องใช้เวลานิดนึงนะครับ ในการเปลี่ยนคอยล์เย็น แนะนำนิดนึงนะครับน็อตตรงนี้จะเป็น น็อตพลาสติกนะครับเป็นบูชพลาสติกเราค่อยๆขันออกนะครับมีตัวเดียวนะครับน็อตอยู่ตรงนี้นะครับแล้วเราก็ดึงออกได้เลยนะครับ ต่อไปเราก็ต้องถอดพวงมาลัยนะครับโดยการงัดตรงช่องนี้ออกนะครับมันจะมีตัวล็อกตรงนี้งัดออกแล้วจะมี ดอกจำปาอยู่ตรงนี้นะครับเราต้องขันออกมันจะมีทั้งสองด้านเลยนะครับ เดี๋ยวเราถอด นี่นะครับใส่กุญแจดอกจำปาหลังจากนั้นเราก็ขันได้เลยครับขันออกได้เลย เราต้องมันจะมีด้วยกันทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ออกเสร็จทั้งสองข้างแล้วนะครับ มันก็จะสามารถดึงออกได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสาย แต่นะครับ เราก็บีบแล้วดึงออกได้เลยครับ ต่อไปก็ทำการถอดพวงมาลัยนะครับตัวนี้ใช้ตัว บล็อก เบอร์17นะครับ นะครับถอดได้แล้วครับพวงมาลัย หลังจากนั้นก็ถอดหน้าปัดนะครับมีน็อต3ตัว1 2 3นี่นะครับ เราก็ดึงออกได้เลยนะครับ ถอดมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็ดึงปลั๊กด้านหลังนี้ออกนะครับ แล้วก็ถอดสวิตช์ไฟตัวนี้ออกนะครับ โดยการบีบ ใช้คีมนะครับ บีบตัวนี้นะครับ สองตัวนี้ เพราะว่า มันจะใช้ตัวรัดกับแกนพวงมาลัยอยู่นะครับ ตัวปลอกพวงมาลัยตัวนี้นะครับ ชิ้นบนกับชิ้นล่างนี้จะเป็นคนละชิ้นกันนะครับ มันจะมีเดือยล็อกกันอยู่เดี๋ยวเราจะดึงออกนะครับ ดึงชิ้นบนออกก่อน สำหรับคอนโซลด้านบนนะครับ มันจะมีน็อตซ่อนอยู่ด้านในนี้อีกหนึ่งตัวนะครับ ให้เราถอดตัว ด้านข้างประตูขอบประตูนี้ออกก่อนนะครับ เราจะเห็นน็อตนะครับ จะอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราถอดน็อตออกก่อนนะครับ ดูไปทีละขั้นตอน น็อตตัวนี้จะมีทั้งสองด้านนะครับ ถอดเสร็จแล้วทั้งสองฝั่งก็ยกออกได้เลยนะครับ นี่นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปถอดขั้นตอน ต่อไปเราก็จะไล่ถอด ตัวท่อนะครับ ท่อแอร์ตัวนี้ มันจะเป็นกิ๊บล็อกพลาสติกเฉยๆนะครับ เราสามารถดันดึงออกได้เลยนะครับ ในส่วนของคอนโซลด้านล่างนะครับ จะมีน็อตอยู่ ด้านใต้สุดด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับ ถ้าตรงนี้มันจะบังอยู่นะครับ เราต้องถอดตัวนี้ออกก่อนนะถึงจะเห็นนะครับอย่าเพิ่งดึงนะครับ ถ้าดึงไม่ออก เราก็ถอดตัวนี้ออกเลย นี่ครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับเมื่อเราถอด คอนโซลทั้งล่างทั้งบนเสร็จแล้วนะครับ ก็เหลือขั้นตอนการ ถอดตู้อย่างเดียวแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปถอด เดี๋ยวเราก็จะถอดหมดทุกตัวนะครับ ที่มีอยู่ยึดตู้อยู่นะครับ เราก็จะยกตู้ออกได้แล้วนะครับ แล้วเราก็ถอดออกมาได้แล้วนะครับ นี่นะครับตู้แอร์ วีโก้ ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไป รื้อดูด้านในกันดีกว่านะครับ ว่า สภาพตู้เป็นยังไงนะมาดูสภาพนะครับ คอยล์เย็นนะครับตัวนี้ล้างด้วยนะครับ เป็นล้างแบบไม่ต้องถอดตู้นะครับ สำหรับคนที่ล้างแบบไม่ต้องถอดตู้นะครับ ก็ จะเป็นสภาพนี้นะครับ เพราะว่ามันจะมีอยู่แถบหนึ่งที่มันไม่สามารถ เข้าถึงได้หรือว่าเข้าถึงได้ยากนะครับ มันก็จะไม่ค่อยสะอาดนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวจะเปลี่ยนคอยล์เย็นนะครับ เพราะว่า ผุด้วยนะครับ น้ำยาหายด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูคอยล์เย็นตัวใหม่นะครับ ในส่วนของวาล์วเดี๋ยวเราจะใช้วาล์วตัวเก่านะครับ ของ DENSO นะครับ นี่นะครับของ DENSO C220 นะครับ เดี๋ยวเราไปดูคอยล์เย็นตัวใหม่นะครับ ตัวนี้เป็นคอยล์เย็น ตัวใหม่นะครับ เป็นของ DENSO นะครับ คอยล์เย็นนะครับ ถ้าเราไปเปลี่ยนนะครับ ตามร้าน เราต้อง กำชับช่างด้วยนะครับว่า ขอเป็น DENSO นะครับ เพราะว่า มันจะเป็นมาตรฐานเดียวกับโรงงานของ ที่มาจากโรงงานเลยนะครับ นี่นะครับ แกะดู ตัวใหม่กับตัวเก่านะครับ ต่างกันลิบลับ อย่าลืมนะครับ ถ้าเราไปเปลี่ยนตามร้านนะครับ เราต้องกำชับช่างด้วยนะครับ ขอเป็น DENSO นะครับ ราคาอาจจะสูงหน่อย แต่ว่า คุณภาพที่ได้นะครับ เกรดเดียวกับที่มากับ คู่ตัวรถเลยนะครับ เพราะว่าอายุการใช้งานมันก็มีขีดจำกัดทุกตัวนะครับ ถ้าเราเอาราคาที่ถูกกว่านี้นะครับ มีทั้งหมด 3 เกรดด้วยกันนะครับ มี 2,000 กว่า 1,000 กว่า ตอนนี้เราก็ได้ถอดวาล์วนะครับ ตัวเก่า มาใส่คอยล์เย็นตัวใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการประกอบนะครับ ก็ ขอจบการรีวิวการเปลี่ยนตู้แอร์เท่านี้นะครับ เดี๋ยวเราทำความสะอาดตู้แอร์แล้ว เราก็จะประกอบกลับแล้วนะครับ ก็ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ กดติดตามไว้นะครับ เดี๋ยวมีคลิปดีๆใหม่ๆ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้ดูอยู่เสมอๆนะครับ ขอบคุณครับ